มาทุกคนเบิ่งลอบหลังนี้ครับผม เห็นปลานิลมันเข้านะครับผม มีปลาน้ำขยับขยับนะครับผม มีปลาช่อนเข้าแล้วพี่น้อง เอ้ย เฮ้ย นั่น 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 ตัวนี้ เอ้ย พี่น้อง อู้ ทำไมปลานิลมันเข้ามาวะ เอ้ย มีช่อนด้วยครับผม โอ้โห หางเบ้อเร่อเลยพี่น้อง อื้อหือ โอ้ย ตัว โอ้โห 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 ปลาขึ้นหัวเพียบเลยในบ่อ เป็นไรวะเนี่ย ปลานิล โอ้โห ยัดพี่น้อง โอ้โห โอ้โห เมื่อวานก็เข้าครับผม ยัดอย่าง อื้อหือ เฮ้ย โอ้โห พี่น้อง เออ ช่อนเข้าครับผม อื้อหือ แต่ปลาพิการทั้งนั้น <laughs> โอ้ เข้าเหรอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้โห พี่น้อง มันใช้ไม่ได้นะครับผมเนี่ย โอ้ แย่ เข้าคักอยู่ ปลานิลกับเข้า ปลาค่อเข้าพี่น้อง ปลานิลเยอะมาก ตัวเล็กๆครับผม ตัวไม่ใหญ่ ปลานิลธรรมชาติ เอ้ย เป็นไรวะ <laughs> หมานครับ โว้ย <laughs> โอ้ บ่เอา บ่เอาพี่น้อง เดี๋ยวปล่อยไปเลย ตัวหนึ่งก็กระเทิน บ่เอาดอก เป็นปลาพิการครับผม เดี๋ยวผมแกะนี่แป๊บนึงครับ แกะนี่ มาพี่น้อง ผมแกะตูดออกแล้ว โอ้โห เข้ากี่ตัววะนี่ <laughs> โอ้ย เจ็ดแปดตัวแล้วเหรอครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ ตัวแบบนี้บ่เอาเลยพี่น้อง ปลาพิการหมดเลย แล้วก็ตัวนี้ก็ไม่เอา เข้ากระเทิน ปล่อยดีกว่า พี่น้อง ปล่อยลงเนี่ย เดี๋ยวจะเอาลอบขึ้นก่อนพี่น้อง ปลามันเป็นอะไรไม่รู้เข้าเยอะเกิน ขยับลอบตูดลอบขึ้น ปล่อยหมดนะครับผม ปลาช่อนน่าจะเจ็ดแปดตัว ไป ใคร มันเป็นปลาพิการแบบเนี้ย ตัวใหญ่ๆอะ เราก็ไม่เอา ปลานิลตุยหมดเลย โอเคครับผม มันหมานครับ